คนทำวิจัยจะรู้ว่าคอยอะไรก็ไม่เท่า คอยอาจารย์ที่ปรึกษา อาจารย์ดองงาน แล้วไม่มี feedback แล้วเมื่อไหร่จะตอบกลับไม่มีหมายเลขที่ท่านเรียก เทคนิคที่พี่ปูใช้เสมอเลยนะคะ ใช้เทคโนโลยีเข้ามาเป็นตัวช่วยชั้นดีคือ ส่งงานปุ๊บถ่ายรูปส่งไลน์อาจารย์ที่ปรึกษา ติดแท็กอาจารย์ ติดแท็กคณบดีค่ะหลักฐานตัวประกันชิ้นดีค่ะ อย่ามาอ้างว่าไม่ได้รับงานค่ะ อย่ารออย่างเดียวให้ลุกบ้างค่ะ มีกำหนดระยะเวลาในการรอว่าถ้าสามวันไม่ตอบกลับ เราต้องรุกโดยการโทรไปเตือนอาจารย์ค่ะ ท่านก็ลืมได้เหมือนกันค่ะ โทรไปแล้วก็บอกอาจารย์ว่า อาจารย์คะ อาจารย์ได้ดูงานหรือยังคะ มีจุดไหนให้หนูแก้บ้างไหมคะ ถ้าเรารู้สไตล์อาจารย์ที่ปรึกษาส่งทีละบทค่ะทยอยส่งไปเรื่อยๆ ดินพอกหางหมูเองค่ะ การส่งทีละบทก็ดีอย่างมันค่อยๆ แก้ทีละน้อย แต่ถ้าเราส่งตุ้มเดียว เราอาจจะท้อ ถ้าเราช้าเทคนิคพี่ปูคือ ลุกหาอาจารย์ค่ะ อย่ารอนะคะ